น้อยหนึ่งพี่
อือหือ
ไอ้ที่จ่ายมันได้นะมันเล่นโมซินกับมินิสองปืน
<laughs>
ไม่จ่ายมันได้
ขอแนะนำระบบสมาชิกจาก Food Panda ชื่อว่า Panda Pro เดี๋ยวจะมาสมัครให้ดูกัน เดือนละ สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แต่สิทธิพิเศษเพียบประกอบไปด้วย พิเศษสำหรับเดือนกุมภาเท่านั้น หนึ่ง ได้สิทธิ์ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งเกิน สองร้อย บาทสำหรับค่าอาหารและช็อปจำนวน สอง ครั้ง สอง ได้สิทธิ์ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งเกิน ห้าร้อย บาทสำหรับช็อปจำนวน หนึ่ง ครั้ง สิทธิพิเศษทั่วไปส่งฟรี สิบ ครั้งต่อเดือน ลดค่า Delivery อาหารสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับร้านที่ร่วมรายการ ถ้ารับอาหารเองลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ Panda Mart และช็อปสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อทานที่ร้านที่ร่วมรายการ ซึ่งเป็นบริการใหม่พิเศษสำหรับสมาชิก Panda Pro สำหรับใครที่สมัครรายปีลดไปถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งคุ้มมากๆ สิทธิพิเศษอย่างนี้เพื่อนๆทุกคนไม่ควรพลาดนะครับ รีบๆไปสมัครกันเลย
แกล้งชาวบ้านแล้วหลอนเองเลย
เออ ขนมปังไม่เอาขนมปัง อะไรดีดี
เฮ้ย
อืมชั้นสอง
ผมปีนเข่านะ
จับขึ้นหลังคา
ซ้ายพี่ซ้ายบอกกันอยู่ พัดกันในบ้าน โอ้ตามไม่ทันว่ะ
เฮียไม่น็อก
Watch out!
ผมอ้อมมานะ อ้อมมาซ้าย แล้วเดี๋ยวโอบโอบซ้าย
จับอ้อมขวานะ
มันอยู่บ้านใหญ่นะพี่พี่รู้ใช่ไหมมันอยู่บ้านไหน
Okay.
เร็ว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 
แต่อย่าเพิ่งดันเข้ามานะพี่แค่อ้อมก็พอละ โอ้โหผมอ้อมมาผมยิงบอทด้วย โอ้รอดอีกแล้ว
สโมกเต็มเลย
อยู่บ้านสามตัวพี่
เออบ้านนี้ฮะ
Watch out!
ใช่ใช่บ้านนั้นสามตัวพี่
บ้านเดียวกันปะวะ สโมกเต็มบ้านเลย
นกหนึ่งพี่ โอ้ระเบิดหลุดมือ น้องอีกหนึ่งพี่
เข้ามา
พี่เข้าเหอะ
จะเข้าแล้ว
หมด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 อืมหมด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 
อ้าวหมดแล้วปะเนี่ย เยี่ยมแม่งไม่เห็นออกมาฝั่งกูเลย
มี flare gun ปะ ไอ้ที่จ่ายมันได้นะมันเล่น Mosin กับมินิสองปืน
<laughs>
ยังจ่ายมันได้ พี่พี่พี่หมู่บ้านผมมีรถพี่พี่หมู่บ้านผมมีรถสัตว์
มีรถนี่คือรถคนขับเหรอ
รถคนรถคน ไม่มีพี่ ห้องนี้ไม่มี
จะอยู่ไกลนะ
โอเคโอเคเหมือนจะไม่มีว่ะ
ออกไปแล้ว
ไม่มีไม่มีเหี้ยหลอนเลยว่ะใครแม่งมาจอดไว้ก็ไม่รู้
ต ตกใจเสียงรถพี่จ๊อบ
เนี่ยไอ้
โอ้ย
อุ้ยนั่นไง
โอ้โหเฮียเข้าหัวสองดอก
มันเห็นพี่คนเดียวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค เอารถคันนั้นไปเลยก็ได้
ให้จ๊อบอยู่นี่ให้ก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่พี่จอบไปกับไปกับหมอเลยผมไปของผมเลย
เอาไปเลย มามาจ๊อบขับให้ อ๋อมีสองคันเลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวหมอขับไปมาสามใจสี่
<laughs>
อยู่นี่ซ้ายมือเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีระเบิด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ตรงไหนวะพี่มันอยู่ไหนวะมาให้ผมหน่อย
มันระเบิดมา
อยู่หลังหลังเขาเนี่ย
เอ่อนอกรั้วเลย
ผมมองไม่เห็นวะ
อยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
พี่พี่ออกมา พี่ออกมาทางทางฝั่งผมได้ปะ ฝั่งนั้นผมช่วยไม่ได้
ได้ได้ต้องถอยวะตรงนี้เล่นยาก
พี่ พี่เข้าเข้าบ้านนี้ได้จะดีมากเลย
หอมหอมออกหอมออกโอ้โห
มันมีมีตัวออกมาข้างนอกตรงนี้
เล่นยากอ่ะ
อ่าปล่อยหมอแล้วปล่อยหมอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหพี่จ๊อบถอยออกมาเลยพี่
เอ้ย
โทษ
มันสอง
มันคนละ
ครับ
ตี้ว่ะ
ตี้นี่หว่าพี่จ๊อบถอยมาเลย
เออแล้วก็ว่าทำไมมัน
ไม่มีรถ อือหือ
น็อกสองแล้วพี่
โทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมันคนละตี้มาพอดี
ก็ว่าที่ในบ้านก็มี
เฮ้ยพี่มีคนมาทางซ้ายว่ะ พี่ต้องไปนอนตรงตรงที่ผมมา
ได้ได้ เอ๊ะจะไปหลังฟาร์มเลย
มาพร้อมยังพี่
อ่ะ
หมดแล้ว สมองหมดแล้ว มันกี่คนวะ
เฮ้ยมันวิ่งโล่งๆเลยพี่
น่ะพี่วิ่งอยู่นะ
โอ้โหเยอะอยู่ไม่โดนเลยแม่ง
เดี๋ยวตรงต้นไม้ใกล้ๆพี่เดี๋ยวผมอ้อมไปให้ตรงนู้นนะ
มีมีอยู่หลังกำแพงนะหลังกำแพง
ใน
อืมอืมอืม
หลังกำแพงสองตัวในบ้านอีกตัวหนึ่ง
คุณตี้
อืมคนละตี้ได้ไงพี่มันต้องตี้เดียวกัน
เรายิงไปสอง มีหลังกำแพงเมื่อกี้
เฮ้ยพี่แล้วตัวล่าหน้าที่น็อกไปไปไหนแล้ววะ
จับซ้ำไปแล้วไงจับซ้ำให้ไปแล้ว
ตัวใกล้อะนะ
อ๋อนี่ไงเฮียน่าจะเหลือตีเดียวละ จับซ้ำตรงตัวตรงกำแพงอะ
อืมใช่ใช่
มองไม่เห็นว่ะ
ไม่ไม่ต้องมานะพี่ขอขอให้ผมหน่อย
เอ้ยเจอละ
ตรงไหนพี่
อยู่ตรง กำแพงซ้าย อยู่ตรงหลังรถอะ
ไกลปะ
โผล่หัวมานิดนึงเนี่ยตรงมาร์กเลย
โอเคโอเค
มันไม่รู้ยังอยู่ปะนะเมื่อกี้มันโผล่หัวมาตรงนี้
ออกมา
น็อกน็อกน็อก ในในกำแพงน็อกตรงหลังบ้าน
เดี๋ยววิ่งมาทางผมแล้วตัวนึงจะมาเอารถ
อ๋อโอเค
กูอย่างชอบเลย อ้าวมันตัวเดียวเองเนี่ยพี่
อ่าหมด ใช่ใช่ก็อีกตัวหนึ่งจะยิงตายไปแล้วไง
อ๋ออ๋อโอเค
เฮ้ย
บนเขาปะวะที่ยิงอ่ะบนเขาพี่บนเขาเต็มเลย
รถ มีรอยรถด้วยนะ
ใช่ใช่พี่ปล่อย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 แต่บนเขาเต็มเลย เล่นยากกว่าพี่เข้าบนเขามีอ่ะ
เฮียเขานี่แม่ง
ใช่ไม่ขึ้นไปอยู่บนเขา
เขาเทพเฮีย
ยากมากอะถ้าไม่ขึ้นเขานั่นอะ ภาวนาให้วงมันออกจากเขานะไม่งั้นเราเราแพ้อะบอกเลย
โอ้โหเล่นไม่ได้เออ
เขาปะ
โอ้โหนอนกันอยู่สองคนเลยสัสกูซัดแม่งเลยละกันนี้สิ
นี่กูอยากมี
นี่ เอ็มโฟร์
ไม่มีเอ็ม โฟร์ นะมี เอ็ม โฟร์ นะพี่
ไหนพี่
อยู่บ้านจ๊อบอะ
เออแล้วผมทิ้งท้ายโฟไปอ๋อฮอ มีแค่สองตัวเองพี่ที่ผมเห็น เฮ้ยพี่วงไม่ได้ไปมาหามัน เชื่อแล้วผมทิ้งท้ายโฟไปแล้วด้วยไอสัตว์เอ้ย
วงก็ไม่ได้อยู่ที่เราเหมือนกัน เราไปเข้าวงไหม
เข้าเข้าเข้าอยู่พี่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมเล่นตรงนี้แต่มันต้องค่อยๆเข้า มาแล้วเหลือสอบวิชาสุดท้ายแล้วสู้ๆนะคะพี่ที่ชักอ่านไปแล้วเนี่ยเออสู้ๆนะ เฮ้ยด้านหน้าเราพี่ด้านหน้าเรา ใช่ปะวะ
ใช่ใช่
เฮ้ยจะได้กินไก่ไหมเนี่ยเลยแค่หกคนเองข้างบนสองคนก็เหลือแค่สี่คนไม่รู้ว่าตี้รถที่พี่บอกมันสี่คนหรือเปล่านะข้างหน้าเราพี่ผมไม่ไม่มีทางโฟด้วย
ไม่เห็นเลย ดีระวังโดนบนเขายิงกันน่ะ
ไม่โดนไม่โดนพี่ มันซัดกันเองพี่ข้างหน้าพี่เอาเอารถมาเลยก็ได้แป๊บนึง
จับจับเอาเราไปนะเป็นไง
อ่าอ่า พี่ไปไปเขานู้นพี่
เฮ้ยได้ละ
ไม่เออเอาเอาเลยพี่เอาเลย อ่านั่นแหละ
อ้าวตายเลย
ไปไปไปพี่ไป เอามามาเดี๋ยวผมขับรถให้ ดีนะวงจบตรงนั้นคนที่อยู่ข้างบนไม่ได้เปรียบ
แต่มันน่าจะลงอ้อมขวาเฮ้ยไอ้เหี้ยยิง flare
อืม หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน ไม่เป็นไรพี่เราอยู่ข้างบนนี้ได้เปรียบก่อน
เรา
เดี๋ยวเราค่อยขับไปทางซ้าย
เราวิ่งเล่นเลยอ๋อโอเค
เดี๋ยวเราค่อยขับไปตรงนี้ตรงมาร์คมาร์คเหลืองเล่นได้ ไอ้เชี่ยผมก็มีปืน flare gun นี่หว่า ผมเห็นคนหนึ่งนอนอยู่ข้างบน เราแม่งก่อนเลย
โอเค บนไหน
น่าจะตายแล้วนะ
เฮ้ยไม่โดน
ผมยิงไกลๆไปตรงนู้นอ่ะ
ข้างล่างมาข้างล่างมา
ไหนวะพี่
ใช่ปะเสียงล่างเนี่ย
มามามาใช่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  มันชุบกันเหรอพี่ตรงนั้นอ่ะ
นี่นี่นี่
เหลือตรงนั้นน่ะสองตัวแล้วหมดแล้ว
ตรงนี้
ไอ้เหี้ยแม่งชุบกันซ้ำแม่งไม่ตายพี่พี่วงมาแล้ว พี่พี่พี่จ๊อบพี่จ๊อบเติมยาเลยพี่วงมาแล้ว
โอ้ ได้ได้เติมยาอยู่ เฮียเอดับ ดีที่ขับมารับตรง
ผมจะไปรับ รับมัน
Watch out!
โอ้ยเฮียอยู่นอกวงซะด้วย ขอโทษครับ เฮ้ยหน้าจอไม่หัน ตรงไหนอะพี่ต้องล้างหินนะหน้าสองตัว
เนี่ยหน้าใช่ใช่เนินหน้าเรา
ผมส่งมันเข้าหัวเฮ้ยเหี้ยด้านล่างอีกตัวหนึ่ง
มันออกซ้ายว่ะแป๊บนึงนะ
ด้านล่างตัวหนึ่ง
โหไม่น็อกเวน
ไม่ต้องรีบพี่ เติมยาให้ให้พร้อมพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้
โอ้โหวงไปหามัน อืมอืม
เออมันเราไม่ได้เสียเปรียบเลย
<coughs>
พี่จ๊อบไปตรงนี้ได้ปะขับรถไปขับรถไปพี่ขับรถไป ไปพี่พี่ระวังระวังระวัง กินยาน้ำอะไรให้พร้อมนะพี่รอให้เลือดเต็มก่อนก็ได้ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยวผมทำให้ไปชนคอนนะพี่
ได้
อ่าอ่า ออกออกขวาตามลายนี้ไปนะพี่แล้วก็ไปชนวนไปชนคอน โอเคพี่ไป
ดีรอล็อกนะ
อ่าได้ได้ผมรอล็อกอยู่
มันน่าจะขึ้นมายิง
พี่พี่อย่าน็อกพี่อย่าน็อกเดี๋ยวผมยิงไอ้ตัวนี้เอง
เออเออ
เหลือแค่ไกลๆแค่ตัวเดียวแล้วพี่
โอเค เป็นไง
อือฮึอือฮึ ผมแกล้งไอ้ตัวนี้ก่อน เฮ้ยเหี้ยมันมาทางซ้ายผมพี่
อ่า
อยู่ในสโมกแป๊บนึงเงียบก่อน
จะเข้าแล้วนะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนี้พี่มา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  หาย
เย่
สู้ๆค่ะขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับจ้าขอบคุณครับน้องผู้ชิงทานข้าวยังเอ่ยทานแล้วครับขอบคุณมงคลชัยด้วยครับมงคลชัยขอบคุณนะน้องมงคลชัยจิมาขอบคุณนะครับ ปัชญาขอบคุณนะครับนานะขอบคุณนะครับที่กดแชร์ให้กดแชร์ให้หลายคนเลยวันทมขอบคุณนะครับ ขอบคุณด้วยนะทุกคนที่ที่กดแชร์ให้สู้ๆเขาขอบคุณครับ เดี๋ยวพวกตะบายเขาจบยังไงเฮ้ย